สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม เคนโด ใน The Maps by Tangerine นะครับ เมื่อคลิปที่แล้วครับ เราพาไปชมกันแล้วว่า Google Maps Platform นั้นคืออะไร และมี Core Product หรือความสามารถในการทำงานด้านแผนที่อย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่า Google Maps Platform นั้นจะช่วยทำให้ธุรกิจของคุณสามารถนำไปต่อยอดทางด้านแผนที่ หรือเพิ่มมูลค่าทางด้านธุรกิจได้อย่างไรกันบ้าง ไปชมกันเลย อย่างแรกเลยครับ คือเรื่องของการแสดงผลข้อมูลบนแผนที่ หรือ Data Visualization ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน Use Case ที่หลาย ๆ ธุรกิจนำมาใช้งานกันมากที่สุดเลยครับ ซึ่งหลาย ๆ ธุรกิจนะครับจะนำมาปรับใช้ในเรื่องของการนำตำแหน่งสาขาของธุรกิจตัวเอง มาแสดงผลบนแผนที่ เพื่อให้กลุ่มลูกค้าทราบถึงตำแหน่งที่ตั้ง และรายละเอียดอื่น ๆ เช่น ที่อยู่เบอร์โทร เวลาเปิดปิด รวมถึงยังรองรับในเรื่องของการนำทางมายังตำแหน่งได้ถูกต้องและแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของมุมมองภาครัฐนะครับ ก็สามารถนำเอาระบบงานทางด้านแผนที่เข้ามาปรับใช้ในเรื่องของการให้บริการข้อมูลกับประชาชน เพื่อใช้ในการสืบค้นข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลขอบเขตแปลงที่ดิน ตำแหน่งกล้องวงจรปิด หรือผังการใช้ประโยชน์ที่ดินต่างๆ เป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับเป็นในด้านของการวิเคราะห์เส้นทางการจัดส่งสินค้าหรือ Route Optimization ซึ่งในยุคสมัยนี้ครับเพียงแค่เราจิ้มโทรศัพท์ สินค้าก็จะถูกจัดส่งมาที่บ้านของเราแล้ว โดยธุรกิจเหล่านี้ครับจะถูกอยู่ในกลุ่มของโลจิสติกและ Delivery ที่เราสามารถนำเอาเทคโนโลยีทางด้านแผนที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการค้นหาเส้นทาง ในการจัดส่งไปยังตำแหน่งปลายทางได้อย่างถูกต้องแม่นยำและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ซึ่ง Google Maps Platform นะครับจะมีจุดเด่นทั้งในเรื่องของการค้นหาตำแหน่งสถานที่สำคัญต่างๆ มากมาย ไปจนถึงเรื่องของการค้นหาเส้นทางในการจัดส่งสินค้าหรือการเดินทางที่ดีที่สุด ดังนั้นทำให้เราเอาความสามารถตรงจุดนี้เข้ามาปรับใช้กับธุรกิจในเรื่องของการค้นหาเส้นทางได้ เพื่อเดินทางไปในเส้นทางที่ถูกต้องที่สุด และช่วยในเรื่องของการลดระยะเวลา และต้นทุนในการขนส่งมากที่สุดครับ สุดท้ายครับเป็นทางด้านการพัฒนาเป็น Web Mapping Application นะครับซึ่งในหลาย ๆ หน่วยงานเนี่ยก็จะมีทีมหรือฝ่ายที่ดูทางด้านแผนที่โดยเฉพาะเลย โดย Google Maps Platform นะครับก็สามารถเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของโซลูชันการทำงานทางด้านแผนที่ เช่นในเรื่องของการแสดงผลแผนที่ฐานหรือ Base Map โดยที่มีจุดเด่นในเรื่องของการอัปเดตที่ใกล้เคียงกับสภาพปัจจุบันมากที่สุดนะครับ หรือจะเป็น tool นะครับในเรื่องของการพัฒนาระบบงานทางด้านแผนที่ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือพื้นฐานในการทำงานบนแผนที่ หรือจะใช้ในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพื้นที่ก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ จากที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะครับ Google Maps Platform หนึ่งในบริการจากทาง Tangerine จะทำให้องค์กรของคุณมีฐานข้อมูลระบบงานทางด้านแผนที่ที่อัปเดต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนที่ฐาน ตำแหน่ง และเส้นทางต่างๆทั่วโลกเลยครับ และที่สำคัญนะครับ Google Maps Platform จะช่วยวางแผนและต่อยอดธุรกิจของคุณ ในการทำงานเชิงพื้นที่ได้อีกมากมาย บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ และครั้งหน้านะครับเราจะมาอัปเดตข้อมูลอะไรอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและเทรนด์ดีๆจากพวกเรา Tangerine นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ นึกถึง Google Maps นึกถึง Tangerine ครับ สวัสดีครับ